You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah.
สามชาติด้วย ว้าว สุดยอดสุดยอด
Take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself.
เคยขับรถอยู่ข้ามฝั่งนครพนมอยู่บ่ เออขับบริษัทใด
เพื่อนเพชร
เพื่อนเพชร อยู่จักปีเพื่อนเพชร
2 ปีครับ
2 ปี เดี๋ยวมาเบิ่งรถ อันนี้บริษัทใดนี่ที่ขับนี่
สอรุ่งเรือง
ฮะ สอรุ่งเรือง
สอรุ่งเรืองกรุ๊ปครับ
บริษัทอยู่ฮะ เอาคือทะเบียนสารคาม
อันเถ้าแก่สารคาม
โอ้อันนี้อีซูรุ่นล่าสุดมาเลย
King of Truck
King of Truck รุ่นแรก ยังคือได้เซาขับรถเป็นปูนกัน
รายได้คนละอย่าง
รายได้คนละอย่างบ่ อันนี้ดีกว่าบ่ เขาให้เป็นเดือนให้เป็นหยัง
เป็นเที่ยว
เป็นเที่ยว เงินเดือนมีบ่
มีครับพี่
โอ้
เดือนมีครับ เที่ยวมีครับ
เงินเดือนหลายปานใด
ไม่ให้ตอบ
เจ้า แล้วได้ก็หลายกว่ารถปูนล่ะเจ้
ใช่ครับ
บัดนี้ไปแล่นไสนี่ ไปเอาทรายไสนี่
เอาที่ร้านตรงที่เท่าไหร่
โอ้ แล่นแต่ทรายบ่ หรือหินก็แล่น
ใช่ครับ
อ๋อ
ไอ้หินทราย
โอ้
ทราย
โอ้ ท่อนี่คือสุดยอดเลย ที่ซื้อรุ่นนี้ครับ แห้งแล้วครับ ไปผู้เดียวบ่ เมียบ่ไปนำบ่
เมียบ่ได้ไปครับ
โอ้
ส่วนมากไปคนเดียวครับ ที่ได้เที่ยวเร็วกว่ากัน
บ้านอยู่นครพนมนี่ล่ะติ
แม่น
เดี๋ยวถามนะ สมมุติว่าเป่าปูนแล้วนี่ สิกลับไปนครพนมไปเส้นใดใกล้ นาแกบ่ อ้อมมาแต่พุ้นอ่ะ ฮอด
พวกผมแล่นมานี่ครับ เดี๋ยวมันจะอ้อมมาอีกบ่
เออ อ้อมมาสกล เพราะว่าแผ่นต้นฉบับเพิ่นอยู่สกลนะ
อันนี้แผ่นโชคคุณผลเนี่ย
เออ อันนั้นก็โชคคือกัน แต่ว่าเบิ่งบ่เบิ่งตัวดีแล้ว แล้วเข้าไป
ครับ
โอ้ ถ้าเป็นรถเจ้าของนี่สิดีอยู่เด้เนาะ
โอ้ย วันนี้ยัง
ไงแล้วส่งวัดรถ ไป โชคดี
ครับผม
ลงยูทูบนี่ละ หม่างรักหมู่นี่ละ ฮะ TikTok เห็นอยู่บ่ อันนี้ YouTube เด้อเนี่ย เออ
แต่คนไหนไม่ไรบ่
ก็บ่ล่ะเห็นไป เพื่อว่าย่ำเช้าขับรถขับหยังสิได้เป็น นั่นอนุสรณ์เจ้าของนะว่าเจ้าของเคยแล่นลาวแล่นหยังอะนะเฮ็ดไป เป็นความทรงจำน่ะ
เล่าไปเมื่อไหร่มันคือหมู่เจ้าเนี่ยหมู่เจ้าเขาเนี่ย เอกลักษณ์ของลูกน้องเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาบอกลูกน้องเนี่ย
บ่ เอกลักษณ์เขาก็สิออกมาหลายเด้อ รถอันกระบะเปื่อย
เนี่ยหรอมาอะไร
เออ เขาออกรถ ไอ้พวกตอนนะแต่คนใหม่คนเก่าบ่เลือกดอกเดียวนี่คนเก่าก็เอาไปขึ้นก็มี คนใหม่ก็เอาพวกนั่นล่ะ
ผมบอกที่ไหนที่ผมบ้านสบาย
เอออยู่บ้านนี่สำบายแม่นบ่ บ่มีกฎระเบียบเนาะ
นี่
ถ้าแล่นเฮาแล่นคือจัง แล่นนี่ก็กฎระเบียบหลายจอดข้างทางก็ยาก
อันนี้ก็เลยเนี่ย
อันนี้มันรถบ้านๆเนาะมี GPS ด้วยกันแม่นบ่
นี่ครับ
โอ้
คันหนึ่งกำลังมาจังไปอีกเนี่ยคันหนึ่งงามอยู่คันนั้น
บ่โอเคไปโชคดี
I've been dreaming all
นั่นก็คือข้อแตกต่างระหว่างขับรถบริษัทกับขับรถบ้านครับ ถ้าขับรถเถ้าแก่นำบ้านนี่ก็สิสบายจักหน่อยบ่มีกฎระเบียบอิหยัง แต่ว่ารายได้ก็ที่อาจจะต่างกันแล้วแต่บริษัท ส่วนการอิสระได้อยู่บ้านอยู่ซองอันนี้ก็ขับรถเถ้าแก่ก็สิดีครับ แต่สวัสดิการการขับรถบริษัท อาจจะดีกว่ากันหน่อยหนึ่งครับ แต่ว่าความสบายใจ ก็สิแตกต่างกันไปจังหนึ่งคือกัน แล้วแต่ผู้มักครับ แต่ว่าส่วนผมแล้ว มันอยู่โดนแล้ว มันได้มาตรฐานแล้วผมก็อยู่จังซี่แหละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรถงามอีกคันหนึ่งครับบาดนี้ คันที่สองนี่เป็นจังไดเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เท่เท่เท่สามชาด้วย สามชาด้วย ว้าว สุดยอดสุดยอด ครับขั้นแรกสัมผัสไปนั่นกันเป็น FC อีกคนครับ ที่ติดตามกันทั้งใน YouTube และ TikTok บาดนี้สมาถามขั้นที่สองนี่รถงามๆนี่ ว่าเพิ่นแต่งรถแบบนี้เพิ่นเคยถูกตำรวจ โบกจอดแน่บ่ซั่นเด้ ถ้าแต่งรถแบบนี้ เขาเอาจับหยังอ่ะพรบคอมพิวเตอร์บ่
เขาที่ใส่พรบคอมพิวเตอร์มา ไอ้ใบปรับพวกไอ้อะไรแจ้งเนี่ยนะครับ
โอ้เขาปรับอะไรแต่งแต่ว่าเขาส่งใบปรับมาทางออนไลน์บ่เรื่องใด
ครับ แม่นครับ
ส่งมาเขาเบิ่งทะเบียนเฮานี่บ่
แม่นครับส่ง
โอ้
เขาถึงบ้านนี่นะครับ แต่ว่า
เขาเลยบ่อยากให้ถ่ายแม่นบ่แต่ว่าเฮาบ่ถ่ายฮอดทะเบียนก็บ่เป็นหยังมั้ง
ครับก็ได้อยู่ครับแต่ว่าอะไรแจ้งแต่ว่าก็ บ่แน่ว่ามันจริงแท้ทางใดนะครับ
เป็นความรู้ใหม่
ครับ
ก็ได้ความรู้อีกแบบ คือเขาส่งมาทางออนไลน์บ่ ใบสั่ง
ครับ ส่งมาคืออันพวกอันใบ
โอ้ ใบกล้องความเร็วอะติ
แม่นครับ
ครับ โอ้ เดี๋ยวสิได้ความรู้แล้ว
จักจริงแท้แน่นอนจั่งใดก็ต้องรอฟังเบิ่งครับ
แต่ว่าตอนนี้เขาเตือนไว้แม่นบ่
ครับ แค่ประมาณว่ามันมีข่าวๆ มาว่าซั่นครับ
เออ มีข่าวๆ มา กับจากท้ายรถสวยอะนะ
แม่นครับ พวกแต่งอะนะครับ
พวกแต่งเบิ่งไว้ว่าติ ครับ จักแม่นแท้ส่ำใดก็คอมเมนต์มาได้
ครับ
โอเค
ครับผม
ขอบใจ เขาจะให้ข้อมูล ครับ สำหรับข้อมูลนี่ก็บ่แน่ใจ แต่ว่าเคยเจอคือกันกับรถบริษัทเดียวกันกับผมนี่ล่ะ เพิ่นต่อไฟเลี้ยวใส่กับไฟถอย มันแทงตาคนขับทางหลัง จัดไอ้ขนส่งมาเห็น เขาถ่ายรูปส่งไปบริษัทเลยครับ บัดพุ้นน่ะมีผล บัดต่อทะเบียนรถ ต่อใบขับขี่ครับ มีผลเลย เฮาต้องเฮ็ดให้ถูกต้องครับ มันจั่งค่อยบ่ผิดกฎหมาย แล้วก็สิสบายเจ้าของต่อไปครับ
And I've been dreaming on in my head like I've